สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการปั๊มแชร์โพสต์ Facebook นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราเลือกโพสต์ที่เราจะต้องการปั๊มนะครับ ผมจะเลือกเป็นโพสต์นี้นะครับ ตอนนี้มีคนแชร์อยู่หนึ่งคนนะครับ ให้เรากดที่ขีดสามขีดด้านบนมุมขวาตรงนี้นะครับ จากนั้นกดคำว่าคัดลอกลิงก์นะครับ จากนั้นให้เราเข้าไปที่ Google นะครับ พิมพ์ค้นหาคำว่า likenow ยี่สิบสี่ ตามนี้เลยนะครับ กดค้นหาได้เลยนะครับ ก็จะขึ้นเว็บไซต์แรกเลยนะครับ likenow ยี่สิบสี่ แบบนี้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับ ให้กดสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับ ก็จะมีให้กรอกชื่อผู้ใช้อีเมล แล้วก็รหัสผ่านนะครับ หลังจากที่สมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้นำรหัสมากรอกได้เลยนะครับ สำหรับใครที่เป็นสมาชิกใหม่นะครับ ให้กดที่ขีดสามขีดด้านบนมุมขวานะครับ จากนั้นเลือกคำว่าเติมเงินนะครับ ก็จะมีจำนวนเงินให้กรอกนะครับ ผมจะกรอกเช่น สิบ บาทนะครับ จากนั้นกดคำว่าจ่ายได้เลยนะครับ ก็จะมีชำระเงินผ่าน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์นะครับ แล้วก็ Wallet นะครับ หลังจากที่ชำระเงินเสร็จแล้วนะครับ ให้กดที่ขีดสามขีดด้านบนมุมขวานะครับ กดคำว่าคำสั่งซื้อใหม่นะครับ ให้เราเลือกตรงหมวดหมู่นะครับ จากนั้นเลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ จะมีคำว่าเพิ่มแชร์โพสต์ Facebook นะครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นให้เลือกคำว่าบริการนะครับ ผมจะเลือกเป็นบริการตัวนี้นะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ให้เรานำลิงก์ที่เราก๊อปมาจากตอนแรกนะครับนำมาวางได้เลยนะครับ จากนั้นช่องจำนวนก็คือจำนวนที่เราจะต้องการปั๊มนะครับ ผมจะกรอกเช่น หนึ่งร้อย นะครับ จากนั้นให้เราตรวจสอบความถูกต้องนะครับ หลังจากตรวจสอบความถูกต้องเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดคำว่าส่งได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ระบบก็จะขึ้นว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ สำหรับใครที่อยากรู้ว่าคำสั่งซื้อตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ให้กดที่ขีดสามขีดด้านบนมุมขวานะครับ จากนั้นกดคำว่าคำสั่งซื้อนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำสั่งซื้อที่ผมเพิ่งสั่งไปนะครับ ให้เราเลื่อนไปทางด้านขวานะครับ ตอนนี้ก็รอดำเนินการนะครับ ครับ เราก็กลับมาที่ Facebook นะครับ ตอนนี้มียอดแชร์อยู่หนึ่งครั้งนะครับ ครับ ตอนนี้ก็กลับมาที่เว็บไซต์นะครับ ให้เราเลื่อนไปทางด้านขวานะครับ ตอนนี้คำสั่งซื้อขึ้นว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็กลับมาที่หน้าเพจนะครับ ตอนนี้ยอดแชร์ก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เพียงเท่านี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จครับ likenow ยี่สิบสี่ สวัสดีครับ